ตามใจฉันเสร็จเวลาไหนก็ออกเวลานั้น คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงลงก็ลงน้อย พอลงน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็เยี่ยมก็เยี่ยมดึกๆบางวันก็ไม่ไหวแล้วเข้ามาก็เหนื่อยหมดแล้วคลิปก็ไม่ค่อยได้ลงลงก็ลงน้อย พอลงน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็เยี่ยมก็เยี่ยมดึกๆบางวันก็ไม่ไหวแล้วเข้ามาก็เหนื่อยหมดแล้ว มันกระเทือนแล้วมันก็ล้มก็ตำไม่ได้เวลาลูกค้ามาก็ต้องรีบตำรีบเสร็จ ไม่มีคนถือกล้องให้ก็เลยไม่ได้โชว์ส้มตำค่ะ ของเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปขายของนะ วันนี้ช้ามากเลยค่ะ มากินส้มตำกันนะ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ก็พอ ล้าแล้วหมดแรงแล้วค่ะ เศรษฐกิจไม่ดี ขายของไม่ค่อยดีค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเยอะแยะเลยกรอบมากเลยค่ะมะละกอ การสำโรง มัดไว้ก่อน อาบน้ำเตรียมตัว ไม่หมดเวลาเรามันมีน้อย นอนดึกก็ตื่นเช้าก็ไม่ไหวอีกค่ะตื่นสาย จ้างลูกน้องก็ไม่ได้ช่วงนี้ทำเป็น2ถุงเอา เม็ดมันหล่น ใครมาเยี่ยมบ้านมาค่ะจะตำส้มตำให้กิน พูดเยอะเลยค่ะมาค่ะ อันนี้คืองานเรานะคะอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปขายของนะ วันนี้ช้ามากเลยค่ะ มากินส้มตำกันนะ การสำโรง มัดไว้ก่อน ค่ะนี่แรงอะเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปเพราะว่างานเราเยอะเราทำหลายอย่าง คนเดียวทำหลายอย่างมันก็เลยจะยุ่งๆค่ะ ลงคลิปยังไม่มีใส่ถุงออกไป กินได้ทุกวันเหมือนกันค่ะส้มตำกินไม่มีเบื่อ อาบน้ำเตรียมตัว ไม่หมดเวลาใส่ถุงออกไป กินได้ทุกวันเหมือนกันค่ะส้มตำกินไม่มีเบื่อ มาค่ะเพื่อนๆใครอยากกินส้มตำมานะคะเดี๋ยวตำให้กินค่ะ เห็นไหมคะกำลังขูดมะละกอเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตำส้มตำให้กินนะ เพื่อนๆเศรษฐกิจไม่ดี ขายของไม่ค่อยดีค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเยอะแยะเลยกรอบมากเลยค่ะมะละกอ สุขภาพไว้ก่อนค่ะ แต่ก็อยากลงไปเยอะๆนะคลิปอะ แต่เวลาต้องรีบออกขายของแล้วค่ะ อาคารสำโรง มัดไว้ก่อน เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนนะคะนี่แรงอะเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปเพราะว่างานเราเยอะเราทำหลายอย่าง คนเดียวทำหลายอย่างมันก็เลยจะยุ่งๆค่ะ ลงคลิปยังไม่มีนะคะล้างของเสร็จก็หมดแรงแล้วก็ต้องรีบนอน เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวโรคมาเยี่ยมมันยิ่งเป็นโรคเยอะอยู่ตอนนี้ เอา ตำส้มตำหมูย่างตับย่างค่ะอร่อยอร่อยเพื่อนๆปลาทูทอดด้วยงานของเราทำคนเดียว ทำคนเดียวตำคนเดียวขายคนเดียว ขูดมะละกอก่อนค่ะ เดี๋ยว ค่ะนี่แหละ เหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปเพราะว่างานเราเยอะเราทำหลายอย่าง คนเดียวทำหลายอย่างมันก็เลยจะยุ่งๆค่ะ ลงคลิปยังไม่มี ตามใจฉันเสร็จเวลาไหนก็ออกเวลานั้น นะคะเพื่อนๆ ขูดมะละกอจะเสร็จแล้วอันนี้คืองาน อาคารสำโรง มัดไว้ก่อน เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน ของเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนี่แหละเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปเพราะว่างานเราเยอะเราทำหลายอย่าง คนเดียวทำหลายอย่างมันก็เลยจะยุ่งๆค่ะ ลงคลิปยังไม่มีค่ะเพื่อนๆ ขูดมะละกอจะเสร็จแล้วอันนี้คืองานค่ะนี่แหละเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปเพราะว่างานเราเยอะเราทำหลายอย่าง คนเดียวทำหลายอย่างมันก็เลยจะยุ่งๆค่ะ ลงคลิปยังไม่มี ตำส้มตำหมูย่างตับย่างค่ะอร่อยอร่อยเพื่อนๆปลาทูทอดด้วย มาค่ะเพื่อนๆใครอยากกินส้มตำมานะคะเดี๋ยวตำให้กินค่ะ เห็นไหมคะกำลังขูดมะละกอเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตำส้มตำให้กินนะ เพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆใครอยากกินส้มตำมานะคะเดี๋ยวตำให้กินค่ะ เห็นไหมคะกำลังขูดมะละกอเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตำส้มตำให้กินนะ เพื่อนๆใครมาเยี่ยมบ้านมาค่ะเดี๋ยวตำส้มตำให้กิน ขูดเยอะเลยค่ะมาค่ะ อันนี้คืองานเรานะคะงานของเราทำคนเดียว ทำคนเดียวตำคนเดียวขายคนเดียว ขูดมะละกอก่อนค่ะ เดี๋ยว ตำส้มตำหมูย่างตับย่างค่ะอร่อยอร่อยเพื่อนๆปลาทูทอดด้วย ตำถั่วตำแตงแซ่บมากเลยค่ะ ใครแวะมาทางสำโรงก็มาแวะชิมได้นะคะอยู่วัดด่านค่ะ ตามใจฉันเสร็จเวลาไหนก็ออกเวลานั้น ของเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ล้ามากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่แหละเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปเพราะว่างานเราเยอะเราทำหลายอย่าง คนเดียวทำหลายอย่างมันก็เลยจะยุ่งๆค่ะ ลงคลิปยังไม่มี อาบน้ำเตรียมตัว ไม่หมดเวลาใครมาเยี่ยมบ้านมาค่ะเราตำส้มตำให้กิน ขูดเยอะเลยค่ะมาค่ะ อันนี้คืองานเรานะคะ อาบน้ำเตรียมตัว ไม่หมดเวลา เดี๋ยวคลิปนี้ใส่ต้องพอแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่าต้องทำอย่างอื่นต่อแล้ว มันกระเทือนแล้วมันก็ล้มก็ตำไม่ได้เวลาลูกค้ามาก็ต้องรีบตำรีบเสร็จ ไม่มีคนถือกล้องให้ก็เลยไม่ได้โชว์ส้มตำค่ะ อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปขายของนะ วันนี้ช้ามากเลยค่ะ มากินส้มตำกันนะ งานของเรามันเยอะงานจุกจิกค่ะเพื่อนๆงานมันไม่ยากหรอกแต่มันจุกจิก งานของเรามันเยอะงานจุกจิกค่ะเพื่อนๆงานมันไม่ยากหรอกแต่มันจุกจิก อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปขายของนะ วันนี้ช้ามากเลยค่ะ มากินส้มตำกันนะ อาบน้ำเตรียมตัว ไม่หมดเวลา เดี๋ยวคลิปนี้ใส่ต้องพอแค่นี้ก่อนค่ะเพราะว่าต้องทำอย่างอื่นต่อแล้วอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปขายของนะ วันนี้ช้ามากเลยค่ะ มากินส้มตำกันนะใครอยากกินมานะคะเดี๋ยวตำให้กิน เดี๋ยวเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเดี๋ยวตำส้มตำให้กิน เอาขากล้องไปตั้งไว้ก็ตำ ตามใจฉันเสร็จเวลาไหนก็ออกเวลานั้น แล้วค่ะต้องรีบออกขายของแล้วค่ะ